สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับช่วงพรีวิวสินค้าจากทาง บี ซี ของเรานะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอตัวฝาฉิ่งยึดพุกวงกลมเหล็กชุบซิงค์นะครับ นี่เลยนะครับ นี่หน้าตานะครับ ลักษณะดีนะครับ ก็จะมีรูนะครับยึดพุกเอาไว้กรณีนะครับ ผมไปตั้งกับขาตั้งหรือเครื่องจักรครับที่ต้องการแบบไม่ให้มันเคลื่อนไหวนะฮะก็เอายึดลงไปตรงนี้นะครับผมนะกับพื้นนะครับ ซึ่งไอ้ฝาฉิ่งนี่ครับก็เหมาะกับใครเหมาะที่คันเหมาะกับคนที่จะซื้อไปนะครับ ทำเองติดตั้งเองนะครับผมแล้วก็ซื้อตรงสตัดอะไรมายึดนะครับผมนะนะครับแล้วก็มีขายเป็น part เฉพาะฝานะครับผมนะครับเป็นเหล็กชุบซิงค์นะครับแบบนี้เลยนะครับผม ซึ่งหากสนใจเนี่ยก็ เราที่จะสั่งซื้อติดต่อกันเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นทาง เว็บไซต์ของเรา best center com นะครับผมหรือจะ Line Official นะครับ at sign Best Conveyor Center นะครับเบอร์โทรอีเมล แฟนเพจ Facebook นะครับผมก็ทักทายสอบถามกันนะครับ ก็จะมีทั้งฝ่ายขายบ้าง วิศวกรบ้างครับผมคอยให้คำแนะนำนะครับผมว่าสินค้าเป็นอย่างไรตรงไหนแบบไหนก็สอบถามกันนะครับผมซื้อแล้วครับผมส่งฟรีให้มีขั้นต่ำนะครับผมนะก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าส่งเท่าไหร่ฮะส่งฟรีนะครับผมฝาเดียวแล้วก็ส่งนะครับ ก็ขอฝากนะครับตัวฝาฉิ่งตัวนี้ครับผมอ่านะครับ Best Conveyor สินค้าโรงงานแนะนำวิศวกรก็ชมสวัสดีครับ